ค่ะพี่บินเต็มเลยเต็มเลย
อะไรเต็มเลย
ด้านหน้าด้านหน้าเต็มเลยครับพี่
มันขึ้นมา
พี่เหรอพี่เหรอลงมาพี่เหรอ
ขึ้นมาเรียกเพื่อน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 ระวังระวังหลังระวังหลังด้วยเฮ้ยวางหลังด้วยหลังมาหลังเข้าเยอะมากเฮ้ยมึงมองหลังหน่อย
หลังเต็มเลยพี่พี่หลังเต็มครับหลังเต็มหลังเต็ม พี่หลังเข้าครับ
กูโดนยิงกูโดนยิงเฮ้ยปืนมึงมองปืนบนรถหน่อยมึงมองปืนบนรถหน่อยชุบเพื่อนขึ้นมามึงชุบเพื่อนขึ้นมา
อุ้ยพี่ ตาย
ตายไม่ตายพี่ไม่ตาย
ยิงสู้หน่อยตรงกลางเขายิงมังหน่อยตรงกลาง
แล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
อย่าเล่นคนเดียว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 
แล้วก็ แถวเนี้ยครับมันจะมีซอกมีมีโดมมีอะไรอยู่นะครับ ใช่ครับแถวๆเนี้ยครับ
เฮียจกมาเคยแอบมาแอบอะไรเฮีย
ก็ด้านบนนี้ก็น่าจะมีนะครับท้องว่าแต่ว่าขึ้นขึ้นไปแล้วครับ
เก็บมาไว้แกงหน้าดีกว่า เอานะเขาดูเดี๋ยวมีที่อยู่แล้ว สิบหกจุดสี่
ครับพี่บินเต็มเลยเต็มเลย
อะไรเต็มเลย
ด้านหน้าด้านหน้าเต็มเลยครับพี่
มันขึ้นมา
พี่เหรอพี่เหรอลงมาพี่เหรอ
ขึ้นมาเรียกเพื่อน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 
พี่ปลดล็อกก่อนครับอุ้ยอย่างเยอะเลย
ชิบหายแล้วเร็วขึ้นขึ้น
พี่เหรอพี่ปลดล็อกครับ โอ้อย่างเยอะเลยเห็นไหมจะทองบอกแล้วแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ นั่นไง มาเต็มเลย แป๊บนึงครับ
เรียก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 ดักชาร์จดักชาร์จแลนม่วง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 
เดินเลยเดินเลยเดินเลย รัวเลย
ทองว่าแล้วหันไปปุ๊บจ้าเอเลยเป็นไงเล่า
เหี้ยแม่งล่อกูตกกับแตกไอ้สัตว์
ชื่อกระตุกกระตุกกระตุก
เนี่ยดักบริเวณนี้ก็ได้เพื่อนแล้วมองเห็นลงไปข้างล่าง
มันไม่เห็นเส้นนู้นเลยเพื่อนเผื่อมันเป็นเส้นนู้นอ่ะเราไม่เห็นแล้วนะ เฮ้ย เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนู่นนั่นนั่น
เดี๋ยวมันมันออกมันออกมันออกตรงไป
เหลืองเหลืองเหลือง
ใช่ใช่
มึงส่งจีมึงส่งจีให้คนนำดิส่งจีให้ใครก็ได้สักคนนึง
ไอพี่บังแล้วกันนะครับ
อีกคนหนึ่งดักแชทอีกคนหนึ่งดักแชทอีกคนหนึ่งส่งจี
จะจะลองดักแชทครับจะลองดักแชทไปเหลืองใช่ไหมครับ
กูส่งให้พี่เทนเดี๋ยวกูส่งให้พี่เทนมึงบอกว่าพี่เทนนำนะบอกพี่เทนนำ
ไปไหนวะ ไปไหนแล้ววะ
ออกทางขวาดิ
และเหลือง
เหลืองเหลือง
ยิงล้อไม่ได้หรอมึงยิงล้อไม่ได้คันหนึ่ง
ทองบอกว่าไปสนอนะครับ แล้วต้องดักแชทก่อนครับที่ซื้อรถ
เดี๋ยวกูส่งโลอ่ะ สัตว์ก็ เอ สิบหกไปเฮีย
เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหนวะ
กำลังมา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 เออครึ่งหลอดได้อยู่
มึงหา เอ็ก เอ ดิกูไม่เห็น เอ็ก เอ เลยอ่ะ
ไม่เห็นเหมือนกัน ส่งโลโล
ตัดล้อไปนี่หรอ
เออตัดอยู่
มาแล้วครับเพื่อนเรามาแล้วเพื่อนเรามาแล้วครับ
นี่ไงมาแล้ว
ใครซ่อมรถอยู่อ่ะเพื่อนซ่อมรถอ่ะ
ยิงคนเหรอมึงยิงคนกูยิงร้อยเองมึงยิงคน
ทางยิงคนด้วยครับเดี๋ยวทางยิงคนให้
เลยยิงคนเลย
นี่เราลงฝั่งนู้นเต็มเลยครับ
สวยสวยสวยยังอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
ชน
นะคะ
เพื่อนลงยังดูดิ
ลงแล้วครับลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ไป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 สองคนลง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 กูล้มกูล้มกูล้มลงเลยลงเลยลงเลยกูล้ม
ไม้แดงไม้แดงตรงนี้ตัวหนึ่ง
อันหนึ่งสิบพี่เราไปเอาให้
เล่นลายเต็มเลยตรงนี้จองจองหลังเข้าหลังเข้า
ระวังระวังหลังระวังหลังด้วยเฮ้ยระวังหลังด้วยหลังมาหลังเข้าเยอะมากเฮ้ยมึงมองหลังหน่อย
หลังเต็มเลยพี่พี่หลังเต็มครับหลังเต็มหลังเต็ม พี่หลังเข้าครับ
กูโดนยิงกูโดนยิงเฮ้ยปืนมึงมองปืนบนรถหน่อยมึงมองปืนบนรถหน่อยชุบเพื่อนขึ้นมามึงชุบเพื่อนขึ้นมา
อุ้ยพี่ ตาย
ตายไม่ตายพี่ไม่ตาย
ยิงสู้หน่อยตรงกลางเขายิงมังหน่อยตรงกลาง
แล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
อย่าเล่นคนเดียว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  เรียกกูโดนยิงว่ะมึงเอาปืนบน สี่แปดให้หน่อยดิ สี่แปดเสียเงินน่ะมึงเรียกเพื่อนหน่อยดิ
ทองชุบเพื่อนครับทองชุบเพื่อนเองทองชุบเพื่อนเอง ตรงนี้เยอะพี่ตรงนี้
ไหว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 
เย้ย เฮ้ยมึงเอาเพื่อนไปชุบหน่อยเห็นป่ะเฮ้ยเพื่อนโดนอุ้มเฮ้ยเพื่อนโดนอุ้ม เพื่อนโดนอุ้มเพื่อนโดนอุ้ม ทำเหี้ยอะไร มึงทำเหี้ยอะไร
เหี้ยอะไร
มึงทำเหี้ยอะไร
โอ้
เพื่อนโดนอุ้มครับพี่พี่ช่วย
เอาช่วยเพื่อนก่อนเอาเพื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 ่อน ยิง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 เออเอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมา
ลบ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 
เฮ้ยสองคนพอที่เหลือไปช่วยเพื่อนสองคนพอที่เหลือไปช่วยเพื่อนสองคนพอ
ทองชุบเพื่อนก่อน
เฮ้ยมึงเอาเพื่อนก่อนดิ
ตายครับตองชุบพี่
ชิปยิงกันหน่อยครับ
เพื่อนเพื่อนนอนอยู่เฮ้ย
เชฟเชฟมึงล็อกมึงล็อกตัวนั้น
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
เว้ย
อ่ะถอยถอยถอย
กูชุบเองชุบเอง
กูชุบแล้วกูชุบแล้วยิงกูยิงกู
ชุบหัวหมีเดี๋ยวกูชุบหัวหมีเดี๋ยวกูชุบหัวหมี
ยิงเลย
บักก็บักโกนบัก
ไอ้ยิงกูหน่อยขวามือชิปขวามือ
ลองเม็ดลองลองเฮ้ยมึงไปช่วยข้างในมึงไปช่วยวงในเพื่อนมึงไปช่วยวงใน
เอดีกูจะหมดนะกูบอกนะเพื่อน
พี่พี่ตรงนี้เยอะค่ะพี่พี่
เห็นแล้ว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 ช่วยอยู่ช่วยอยู่ ไม้ปล่อยให้มีเล่นชิป ใช่ชิปบอกว่าใครวะ
ปล่อยแล้วพี่ปล่อยแล้ว
ยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้ว
ดูเลยพี่ดู ไม่ต้องยิงกันนะพี่ เลยพี่พี่ทำเลยพี่
เฮ้ยเต็มหัวเลยเฮียเมื่อกี้
ไม่ต้องยิงแล้วพี่หรอ
ไม่ต้องยิงแล้วเพื่อนไม่ต้องยิงแล้ว
ไปเล่นไปเล่นคุยกันหน่อยเฮ้ย
ตายปะ
คุยกัน
ได้เลย
คุยกัน
ได้
เองพี่เล่นไปนะ
เออเดี๋ยวเล่นให้
มาอาละวาด
ลงก้นอะไรบ้างอ่ะ
ไม่ไม่ใช่เอดีกับเกาะส้มเหมือนไอ้กล่องส้ม
ไม่เอาเอเดียกล่องส้มสองอย่างยาวหมด
ขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเพื่อนไม่เอาไม่เอา
ยับศพยับศพยับศพไม่มึงต้องปล่อยมึงต้องปล่อยเอาได้เหรอ บังบังอยู่ไหนวะถามบังนี่เอาไงอ่ะ
บังเอากี่เคสอะบัง
บังเอากี่เคสถามบังนี้ ถามบังคนหนึ่งดิเอากี่เคส นี่ไม่ใช่ปล่อยเขาไปเยอะกูกูกลัวเราหลุดว่ะ
น้ำที่น้ำ
อุ้มกี่กี่เคสอะ
มึงถามบังนี้มึงถามบังหน่อย
ฟังไปแล้วฟังไปแล้ว
เดี๋ยวกูโทรให้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงบังโทรมาละ
อ๋อ
พี่เอากี่เคสแล้วพี่จะเอากี่เคส
ไม่พี่ชิพลบอกว่าไอ้หลงเอาแค่สองเคสไม่ใช่หรอ
ให้เอาแค่สองเคสใช่ไหม
ไม่ได้สองเคส
เหมือนเดิมครับ
โอเคสองเคสเหมือนเดิมสองเคสเหมือนเดิมสองเคสเหมือนเดิม
มีใครมีถุงปะ
ตอนนี้พี่ไหนวะ
ไม่ไม่สองเคสพี่โจสองเคส
พี่อุ้มมาหนึ่งคืออะไรวะ
โอเคพี่อุ้มไปเลยนะพี่อุ้มไปเลยนะพี่อุ้มไปเลย
เหลือไปทิ้งใช่ไหม
เคสหนึ่ง
ที่เราไปทิ้งที่เราไปทิ้งอุ้มสองเคสมึงเอามาเคสหนึ่งมึงหาคนอุ้มอีกเคสหนึ่งดิ
พี่พี่ที่เหลือเอาไปทิ้งเลยค่ะ
หามาอุ้มอีกเคสหนึ่งหามาอุ้มอีกเคสหนึ่งแค่นั้นที่เหลือไปทิ้ง
พี่ปนไม่ปนเอดีกล่องส้มนะ
ใช่ค่ะไม่ปล้นค่ะไม่ปล้นทางปล้นได้อย่างอื่น
พากูลนกูลนกูไม่ได้ปนเกียร์แม่งมาเลยสัตว์
พันไอเข่าก็เท่ากับน้ำใช่ปะพันหนึ่งใช่ปะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เออเขานอกเมืองอ่ะ
เอาใช้บอกเพื่อนทิ้งเสร็จแล้วรวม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 ไหนดีวะแป๊บนึง ดูละ
แลนเขียว
ไม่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 ทิ้งก่อน ทิ้งเลย ทิ้งไว้คนเดียวพอนะคนนี้ไม่ต้อง
อ่าได้ครับนะพี่พี่อะไรครับ
ว่าอยู่เยี่ยแม่โพยดีแม่โพยดียี่สิบอันไหนสัตว์
<laughs>
อ่าน
บอกว่าไงครับขออ่านนะครับ
รวมบ้านดิรวมบ้าน
รวมไหนครับคนไม่ได้อุ้ม
รวมบ้านก่อนรวมบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวโยกพร้อมกันรอรอ มันไม่มีคนมีวอลอีกคนหนึ่งว่ะถ้างั้นจะให้เซตแบบ
ไม่จริงว่านะเว้ยตอนนี้รถเรามันไม่พร้อมจริงรวมอู่เลยนะคนนี้ไม่อุ้มซ่อมก่อนจะไม่ต้องเรียกช่างด้วย
ไม่เราต้องเราต้องไปรวมกันก่อนเราค่อยเรียกช่างมึงเข้าใจปะ
จะต้องบอกแล้วครับว่าเจอบ้านครับคนที่ไม่ได้อุ้มก็เจอบ้านเลยจะทองดักแล้วครับ
เออเออเออ แต่กูอยากให้อุ้มตัวเอนะเอาจริงอ่ะ
อยู่ในไฟบอกว่าเมื่อกี้กูไม่เห็น
อยู่ครับอยู่เขาตกมั้งครับหรือว่าเขาเขาหายไป
กูไม่เห็นเหมือนกัน ขอโทษครับลูกพี่
ขอโทษครับ
แล้วต้องขอไหว้ด้วยได้ไหมครับ
ว่าใครเนี่ย เลือกได้เหรอหรือสุ่ม
มาตามวันเลยสัตว์
โหลแคปสี่เลี้ยงหมูสี่ คุกสี่
นี่เลยที่เป็นรูปหัวใจนี่คืออาหารเหรอครับ
ไม่ไม่เป็นสติ๊กเกอร์มั้ง วาเลนไทน์
กูเอาที่ห่อศพมาด้วยเนี่ยอันนึงอ่ะ
ครับพี่
พี่ต้องห่อเพิ่มแล้วเพราะว่าศพพี่หายอ่ะพี่เกียจไปแจ้งอ่ะพี่ปล่อยมันเลย
โอ้ศพหายเหรอ
เขาเขาน่าจะแคสอ่ะเออ
งั้นก็ลองเอาไฟใหม่ก็ได้พี่ถ้าอย่างนั้นนะถ้าเกิดพี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ลองไฟใหม่
พี่เกียจไปรอนายกอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่ดีกว่า
เออใหม่ก็ได้ทั้งนั้นนะรวมมากเลยพี่เอามาศพหาย
เมื่อวานน้องก็ส่งหาครับพี่บิน
เกลียดขี้ฟองวะ
ได้คุณเลย
เออ
เวลากูขับจี้อ่ะมึงยิงมึงพยายามยิงล้อไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะยิงล้อคันท้ายสุดไว้อ่ะใช่ปะ
เออเออเออ
ถ่วงให้มันแตกขบวนอ่ะ
เออ
บ้านครับบ้าน
น้องซ่อมอ่ะแล้วเราเจ็บสัตว์ รอดได้ไงก็ไม่รู้เฮียช็อตนั้นอ่ะ
เฟี้ยวไงมันไม่กล้าไล่ไง ซื้อไปสาม
มันจะมันก่ายโฉบเลยนะเฮียเมื่อกี้อ่ะกูเห็นน่ะไอ้สัตว์
เออ
มันล้มมันปังมึงไปเลยอ่ะไอ้เฮีย
อุ้มไปเลยใช่ไหมครับ
เออ
มีคนโดนเปล่าวะไม่น่ามีนะ
ไม่มีครับจะลองเห็นแล้วไม่มีครับพี่พี่เคลียร์แล้ว
มึม
โทษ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 ไอ้เรียกช่างดีแล้วก็เรียกรวมดีว่าเพื่อนใครไอ้คันใครหายปะ
เดี๋ยวรุดเดี๋ยวรุดอีก
เมื่อกี้เขาโฉบไปเลยนะเว้ยเฮียล้มปุ๊บอ่ะมึงดูเพื่อนกันหน่อย
ไม่ผมดักแค่นี้
ช่วยช่วยตัด ช่วยตัดคนอุ้มแล้วก็ตัดล้อรถอะตัดหมดทุกคันอะ
ถ้าไหวอยู่ถ้าอย่างเงี้ยไหวอยู่
ไหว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 
เขายังไม่ครบอ่ะ
เออ
ไอ้เฮียเลนไลน์วิ่งออกมาจากแลนแดงเมื่อกี้ไอ้สัตว์เกือบสิบคนนะกูเห็นนะ มาไงก็ไม่รู้
มาพร้อมถุงห่อด้วย
วิ่งมาย่ง
ส่วนมาก
วิ่งมาย่ง
เปล่าวะใช่ปะไอ้เหี้ยเลนไลน์อ่ะ
ฮะ
มีมีอาวุธก็มี
อาวุธเยอะปะ
อะไรนะ
เห็นไม้แดงด้วย
ไอ้เฮียเขาก็ได้สู้อยู่ของเขามีไม่ใช่ว่าเขาไม่มีมันเป็นข้ออ้างมันเป็นมันเป็นข้ออ้างที่ความกลัวเขาสร้างขึ้นมาเฉยๆว่าเขาไม่อยากตีเขาเลยอ้างว่าไม่มีของมาไอ้สัตว์ เหี้ยฟาร์มมาสามสี่เดือนแล้วจะไม่มีได้ไง
แต่มันนะไฟเมื่อกี้ไฟเมื่อกี้มันมากนะพี่
แต่มองเพื่อนเยอะหน่อยเว้ยกูเห็นเพื่อนล้มปุ๊บโดนโฉบไปเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งสี่แปดสีเงินน่ะกูตะโกนตั้งนานไม่มีใครยิงให้เลย
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.